สวัสดีพวกเราทุกคน วันนี้เป็นการไลฟ์สดนะ สำหรับคนที่รับชมอยู่ ก็ เป็นการ ดูในช่องทางได้ทั้ง YouTube แล้วก็ของเพจมหามนตราพาเลสบ้านมหามนตรา ที่เราไลฟ์อยู่เนี่ยคืออาจารย์โอมที่อยู่ที่นครปฐมนะ จริงอยู่ว่าหลายๆคนอาจจะเข้ามาดูเป็นเทปทีหลัง ก็สามารถที่จะนำเอาดวง ที่เราจะบอกในทุกๆวันเนี่ยช่วงเวลา สายๆของแต่ละวัน 9 โมง 10 โมงไม่เกินนี้นะเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อวันนี้นะ ถ้าเราเกิดทั้ง 7 วันใช่ไหมเราเกิดวันไหนบ้างอย่างไร ก็ลองเอาดวงไปเป็นแนวทางในการ ตัดสินใจเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกเลยว่าโอเคเราไม่ได้ดูเป็นภาพรวม เพราะว่า ในโลกนี้ไม่ได้มีแค่คนที่เกิด 7 วัน 7 แบบนะ เพราะว่าลึกๆลงไปแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าพิจารณาถึงวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดของแต่ละคนนะก็มีความแตกต่างกันไป ก็ค่อยมาตรวจดวงชะตาแบบส่วนตัวหลังไมค์ก็ได้ หรือถ้าวันไหนอาจารย์พอมีเวลานะก็จะมาพบกันช่วงค่ำๆเนี่ยอาจารย์หนึ่ง 6 โมงหรือ 1 ทุ่มเพื่อตรวจดวงชะตาส่วนตัวเป็นแบบฟรีก็ได้ ถ้าเกิดว่าตรวจเป็นการส่วนตัวระหว่างช่วงกลางวันก็มีค่าบูชาครูตามอัตราปกติ ดังนั้น เราก็มาดูกันแล้วกันว่า ดวงของพวกเราวันนี้จะเป็นอย่างไร ข้อดีของการที่ ได้ดูในช่องทางนี้ก็คือสามารถนะที่จะ เขาเรียกนะ ดูได้ทั้ง2ช่องทาง ส่วนใครที่ยังไม่คุ้นว่าเอ๊ะ มีการตรวจดวงชะตาเนี่ย ผ่าน ทาง ช่องทางทาง YouTube ด้วยหรือเงี้ยก็ค่อยๆติดตามค่อยๆมาดูกันก็ได้ นะอ่ะมาดูกัน ตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้ว ก็เตรียมให้ดูว่าเตรียมฟังดีว่าอ๋อของตัวเองเนี่ย จะ เป็นวันไหน เป็นวันไหน อ๋อ ภาพน่าจะขึ้นแล้วนะตอนนี้ ภาพน่าจะขึ้นแล้วอาจารย์จะเริ่มเลยก็แล้วกัน ตัวดวงชะตาวันนี้นะเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ วันนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นี่ มีเรื่องที่ต้องแรงๆมีเรื่องที่ต้อง ตัดสินใจแบบค่อนข้างที่จะ ฉุกละหุก ปัจจุบันทันด่วนพอสมควร ดังนั้นน่ะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ระงับอารมณ์ให้ดี เพราะมันอาจจะมีเรื่องที่ เข้ามาแล้วให้เราอ่ะจะต้องมีการตัดสินใจที่แบบแรงแล้วก็เร็ว เร็วเนี่ย มันก็น่ากลัวอยู่แล้ว เพราะว่าหลายๆอย่างพอเราตัดสินใจเร็วเกินไปใช่ไหมมันก็มีโอกาสผิดพลาดสูง แต่ทีนี้มันมีเรื่องของความแรงด้วย มันก็มีแนวโน้ม ว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้เนี่ย พอ เจออะไรที่ต้องตัดสินใจเร็วอ่ะอาจจะมีความหงุดหงิด อาจจะมีความรู้สึกว่า คือใช้อารมณ์กับสิ่งนั้น แล้วโอกาสในการผิดพลาดโดยเฉพาะกระทบกระทั่งเรื่องความสัมพันธ์นะก็มี และถ้าหากสิ่งนั้นดันไปเกี่ยวกับเรื่องของงานเรื่องของเงิน ในสภาวะแบบนี้นะ บางคนยังทำงานเป็นปกติเลย บางคนน่ะถึงแม้ว่าอยู่บ้านก็ยังมีช่องทางในการทำงานทำเงิน อย่างไรก็ตามการที่มีลักษณะของ อารมณ์หรือความกระแทกกระทั้นเข้าไป มันก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่ดังนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็ต้องระงับ โทสะไว้ให้ดี อันว่าโทสะนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วแล้วก็ลงอย่างเร็วแต่ทีนี้พอเกิดขึ้นไปแล้วแล้วลงแล้วเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าเกิดความเสียหายมากน้อยเพียงใดใช่ไหมในระหว่างที่เรามีโทสะอยู่ให้เรารู้ว่าอ๋อมันเหมือนกับว่า ตัวของเราคนหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่ตัวเอง 100% มันเป็นตัวของเราในแบบที่ ถูกการอะไรเดียว ถูกอารมณ์ในชั่วขณะนั้นควบคุม จริงอยู่เราอาจจะระงับอารมณ์โกรธไม่ได้แต่ให้เรารู้ว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังโกรธเราไม่มีสตินะพอเราบอกตัวเองอย่างนั้นได้ใช่ไหมมันก็จะผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นมาได้โดยที่ไม่มีใครที่ ต้องบาดเจ็บ ห <laughs> รือถูกทำร้ายทั้ง ทางจิตใจแล้วก็ทางร่างกายนะก็จะเป็นการดีมากขึ้นคนที่เป็นผู้หญิงนะวันนี้มีโอกาสที่จะงอนๆกับแฟนได้บ้างไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสิ่งนั้นมันไปเกี่ยวเรื่องกับเงินเงินทองทองก็ลดลาวาศอกกันสักนิดหนึ่งเพราะ เรามองว่า ถึงความรุนแรงมันจะเกิดขึ้นแต่มันพอคุยกันได้ในทุกๆเรื่องนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ วันจันทร์นี่ วันนี้เป็นวันที่รับทรัพย์ ยอดขายดีใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะ แล้วเกิดวันจันทร์นะในวันนี้นะ มีโอกาสสูงที่คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะสามารถนะพวกเรา จะสามารถที่จะไปทำอะไรในแบบที่ ค่อนข้าง ที่จะคาดหวังเรื่องของยอดขายได้ดีทีเดียว ดังนั้นคนเกิดวันจันทร์วันนี้วาจาเป็นเงินเป็นทอง จะทำอะไรก็แล้วแต่ สามารถที่จะ มียอดขาย สามารถที่จะ ใช้การตัดสินใจ หรือบอกขายได้อาจารย์ยกตัวอย่างนะ คนที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้เนี่ยนะ ถ้าหากว่า เรา จะขายของที่เรา คาดหรือเก็งว่าราคาเนี่ย มันจะไปได้มากกว่านี้หรือเปล่า มันจะ สามารถจะ ได้ราคาสูงกว่านี้หรือเปล่าคำตอบคือวันนี้เนี่ยเป็นจุดที่ราคาสูงมากพอที่เราจะขายแล้วก็พอใจแล้วหรือถ้าพูดง่ายๆตรงๆคือ สินค้าที่เราอยากขาย หรือยอดขายที่เราคิดว่าพอใจไม่พอใจวันนี้เป็นจุดที่สูงมากพอที่เราจะตัดสินใจขายได้แล้วดังนั้น ให้ตัดสินใจได้ เพราะพรุ่งนี้อาจจะลงไปบางคนบอกอ๋อมันเกี่ยวกับหุ้นได้ไหมได้เกี่ยวกับสินค้าบางอย่างที่บอกขายได้บ้านรถที่ดินได้ไหมได้มันเกิดวันจันทร์วันนี้นะ ขายได้ขายเพราะว่าโอกาสและจังหวะราคาดีมากที่สุดในช่วงใกล้ๆนี้ ส่วนเรื่องของ เงินที่รอรับ ก็มี ข่าวดีมารอรับเช่นเดียวกันนะคนเกิดวันจันทร์ในวันนี้ข่าวดีมารอรับเลยว่า สิทธิของเราที่เราตั้งใจคาดหวังว่าจะได้เนี่ย จะมาปรากฏ แล้วก็จะมา ให้เราได้รับสิทธิ์ในวันนี้ อะไรที่เราเคยขออนุญาตเอาไว้บางคนบอกขออนุญาตแฟน บาง <laughs> คนบอกขออนุญาตพ่อแม่หรือว่าขออนุญาตลักษณะของ ที่ทำงานผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วันนี้มีผลตอบรับดีเพราะว่าดวงในการเจรจามันเกิดขึ้น ทีนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยให้รู้อย่างหนึ่งว่ามันเป็นวันที่เบื่อๆอยากๆวันนี้นะเบื่อๆอยากๆไม่ค่อยอยากไป เจอใครไม่ค่อยอยากออกไปพบผู้คนทำนองนี้ดังนั้นถ้าเรามีความรู้สึกว่า ถ้าหากว่าเรา จะใช้ช่วงเวลาหรือจังหวะหรือโอกาสนี้ ในการที่จะ ตั้งมั่นมุ่งมั่นในการทำมาหากินไปเลยนะมันก็เป็นช่วงหรือจังหวะโอกาสเวลาที่ดีมากๆที่ดีมากๆต่อมา คนเกิดในวันจันทร์เนี่ยนะ ยังสามารถพวกเรา ยังสามารถที่ จะใช้ช่วงเวลานี้ ในการมีบทบาทผู้นำมีบทบาทผู้นำ นั่นหมายถึงว่าถ้าเรา มีเป็นคนที่รวมอำนาจใช่ไหมในการจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง อย่าลืมนะว่ามันจะเป็นโอกาสหรือจังหวะเวลาที่เรา มีสิทธิ์มีเสียงไง บางคนบอกว่า เราขอใช้สิทธิ์การเป็นหัวหน้าครอบครัว เราขอใช้สิทธิ์ในการเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นเพื่อนพี่น้องในการที่จะเรียกร้องสิทธิ์บางอย่าง วันนี้แหละโอกาสของเราที่พูดแล้วจะได้ดังนั้นในเมื่อดวงขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการเจรจาแล้วได้เงินได้ทองจงใช้จังหวะของดวงนั้นนะในการ ช่วงชิงสิ่งที่เป็นโอกาสนั้นให้ได้ ต่อมา รวมถึงเอาแบบเรื่องส่วนตัวง่ายๆนะถ้าหากว่าทะเลาะกับแฟนช่วงนี้นะก็สามารถที่จะงอนง้อได้เพราะว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นนะวาจาดีเหลือเกินพอพูดเสร็จแล้วเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็คืนมาได้ไม่ยาก ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร อังคารนั้นน่ะจะเป็นโอกาสเป็นจังหวะเวลาที่ ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน วันนี้นะ ถ้าเรื่องที่เด่นสุดของเกิดวันอังคารนะคือเรื่องงาน งานที่ตัวเองเนี่ย รับผิดชอบอยู่หรืองานที่ตัวเองเนี่ย ไปขอเขาว่าอยากได้งานอยากได้เงินชิ้นนี้ก้อนนี้อยากได้ลักษณะของ connection และลงมือทำธุรกิจนี้บางคนนะ อาจารย์เคยได้ยินคนบางคนนี่แบบ จะไปขอซื้อของบางอย่างเพื่อ มาทำธุรกิจ ขออยู่ตั้งนาน ไม่อนุญาต แต่จังหวะหรือโอกาสแบบนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสและจังหวะที่ดีของคนที่เกิดวันอังคารนะ สมมติว่าจะต้องใช้งบประมาณจากคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือทางครอบครัวหรือทางหน่วยงานของเราอย่างบางคนถ้าเป็นหน่วยงานนี่ก็เป็นในรูปแบบของการของงบประมาณใช่ไหมของงบในการที่จะไปจัดซื้อจัดจ้างอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้ผลงานเพื่อให้ได้ประโยชน์ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นราชการเอกชนวันนี้คนเกิดวันอังคารเนี่ยนะ วันนี้ไม่รู้เป็นไงนะทั้งอังคารทั้งจันทร์นะการตอบรับของคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นลูกค้าดีเหลือเกินดังนั้นขออนุญาตและได้ในสิ่งที่เราอยากได้หรือแม้แต่จะขอ ญาติผู้ใหญ่ในการที่จะขออนุญาต ลงมือทำธุรกิจบางอย่าง บางคนบอกขออนุญาตสร้างครอบครัวเป็นมั่นหมายได้ไหมได้นะ ถึงแม้ว่าพิธีแต่งงานจะจัดไม่จัดแต่ว่าเรื่องลักษณะของการตกลงปรงใจหรือการเจรจาเบื้องต้นน่ะวันนี้ได้ผลดีโดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่ต้องคุยกับลูกค้ารายใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือญาติผู้ใหญ่เนี่ยดีมากดังนั้นไปคุยนะคนที่เกิดในวันอังคารถ้าหากว่า มีประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนบุคคล คล้ายๆกับ จะสมมตินะมันง้อกับคนรักใช่ไหมให้เข้าทางผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ช่วยคุยเป็นคนกลาง ให้เข้าทางญาติคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง ของคนที่เป็นคนรักเราอย่าไปคุยตรงๆตรงนี้จะช่วยให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้คนที่เกิดในวันพุธ วันนี้วันพุธนี่นะ วันพุธเป็นอีกวันหนึ่งนะที่น่าอิจฉาตรงที่ว่า วันนี้ขายของล้ำค่าได้ดีขายของมูลค่าสูงได้ดีในบรรดาคนเกิด7วันวันพุธวันนี้นี่ ดูเหมือนกับจะ ได้ในเรื่องของ ยอดขาย ยอดขายที่เป็นลักษณะของราคาสูงราคาแพงอ่ะดีมากนะดังนั้นถ้าคนเกิดพุธถ้าเกิดว่า จะขายสินค้าใช่ไหม ที่มี ราคาสูงนะ ขายได้ ถ้าเกิดว่าจะขาย สินค้า ที่แบบรอมานานแล้วก็ อย่างบางคนอ่ะอย่างคนขายที่ดินอย่างเงี้ยเรานึกภาพนะ ที่ดิน ที่ดินเนี่ยมันเป็นของมูลค่าสูงใช่ไหม ถ้าเราขายถูกๆเนี่ยไม่ยากหรอกถูกต้องป่ะแต่ถ้าเราจะขายให้มันได้ราคาขึ้นมา จะขายให้มันได้ราคาขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะรู้สึกว่าต้องรอจังหวะรอเวลาหน่อยใช่ไหมนี่แหละ จังหวะวันนี้คนที่เกิดวันพุธเนี่ย เป็นจังหวะเวลาที่พูดแล้วได้เงินได้ทองดี ขายของล้ำค่าดีอ้อ คนเกิดวันพุธถ้านึกจะเสี่ยงโชคนะ ก็ดีเหลือเกินวันนี้เป็นจังหวะเวลาที่คนเกิดวันพุธเนี่ยเสี่ยงโชคแล้วได้เงินได้ทองแบบ ไม่คาดฝันนะไม่คาดฝันอาจารย์แนะนำว่า ถ้าหากว่าวันพุธเนี่ยจะเสี่ยงโชคเนี่ยนะลองเสี่ยงโชคกับ คนที่เป็นผู้หญิงมี2กรณีนะ กรณีแรกก็คือ ถ้าเกิดว่าคนใกล้ตัวเราเป็นเพื่อนพี่น้องคนรักใช่ไหม อยากให้เขาช่วยในการเลือกเลข ในการที่เราจะเสี่ยงโชคถ้าเขาเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอายุในช่วงไหนก็แล้วแต่นำโชคดี2ถ้าหากว่าผู้ขาย สิ่งที่เราเสี่ยงโชคนั้นอาจารย์เข้าใจว่ามันมีช่องทางในการเสี่ยงโชคอยู่ทุกๆวันเลย แบบเนี้ยเป็นผู้หญิงนะผู้ขายนะ ในการเสี่ยงโชคนะเป็นคนนำโชคนะหรือคนเลือกลางบอกเหตุเรื่องเลขนำโชคให้เราเป็นผู้หญิงนะ ก็จะได้รับผลดีมากกว่าผู้ชาย อีกอย่างหนึ่งคือคนที่เกิดในวันพุธเนี่ย จะเป็นวันที่เสน่ห์แรง เสน่ห์แรงถึงขนาดที่ว่าบางทีอ่ะคนอื่นอ่ะ ขนาดมีแฟนอยู่แล้วอ่ะ ยังมาทาบทามยังมาถามหายังมาเสนอไมตรีในลักษณะที่ว่าเอ๊ะเราจะกลายเป็นมือที่สามหรือเปล่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ สถานะให้ดีสถานะให้ดี ต่อมาวันเกิดพฤหัสบดี จะเป็นวันที่ ต้องเจอกับความยากความหนักความเหนื่อยแล้วก็บอกใครไม่ได้ นะต้องเก็บเอาไว้แล้วก็ ต้องรับมันไว้หรือต้องบริหารมันคนเดียว หลายต่อหลายครั้งนะคนที่เกิดพฤหัสบดีเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เป็นคนที่เสียสละเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเป็นคนที่ใจดี คือดูภายนอกอะดูเหมือนกับ จะดุดุเงี้ยนะแต่ว่าภายในเป็นคนใจดีมากแล้วก็ยอมที่จะ เรียกว่าไงนะรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้โดยไม่ปริปากบอกใคร นะ หนักเข้านี้เขาเรียกหน้าชื่นอกตรมเลยนะ ยอมที่ จะลำบากเพื่อให้คนอื่นเขาสบาย นั้นวันนี้ก็จะมีอาการแบบนั้นเยอะหน่อยอาจารย์แนะนำว่า ให้เรา รับไว้ครึ่งๆก็พอ เพราะดูเหมือนจากดวงแล้วคนเกิดพฤหัสบดีวันนี้นะ สมมติว่ามันมีความ มีการที่ขอให้เราช่วยเหลือ หรือขอให้เรารับผิดชอบอะไรบางอย่างเนี่ยเรารับครึ่งๆแบ่งรับแบ่งสู้ บางทีเขามี2อย่างนะแบ่งรับแบ่งสู้คล้ายๆกับว่า เราลองเหมือนกับไม่ต้องเอาตัวเข้าแลกทั้งหมด คล้ายๆกับว่าก้ำกึ่งว่ามันอาจจะเป็นไปได้ 50-50 นะ ที่มันจะต้องอยู่ในความรับผิดชอบของเราหรือกรณีที่2พูดเรื่องตัวเลขไปเลยว่าเอ๊ะถ้าเป็นกรณีลักษณะนี้ตัวเลขหรือว่า เปอร์เซ็นต์หรือสิ่งที่เรา ดูเหมือนจะช่วยได้หรือรับผิดชอบเนี่ยน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้ก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้เพราะพระฤหัสบดีถ้าไม่รู้จักวิธีการผ่อนปรนลงไปตัวเองอาจจะต้องเหนื่อยแล้วก็ลำบากใจมากหน่อยดังนั้นไปใช้วิธีนี้ดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องความสัมพันธ์ก็แล้วแต่หลักการเดียวกันต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ วันนี้นี่ ยากๆหนักๆตรงเรื่องของ เครดิตระวังเสียเครดิตนะเกิดวันศุกร์ในวันนี้ ในช่วงที่ผ่านมาอาจารย์จำได้ว่าดวงของเกิดวันศุกร์นั้นน่ะ มีการรับทรัพย์ มา ระดับหนึ่งมาก้อนหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่เราอาจจะต้องเอา เงินทองที่เราได้เนี่ยไปเคลียร์ สิ่งที่เป็นภาระกังวล ให้มันหายไป มิฉะนั้น มันก็อาจจะลุกลามมาถึงความน่าเชื่อถือถึงเครดิตของเราทั้งในปัจจุบันและอนาคตว่าคนนี้เขา เหมือนกับว่าเคยมีประเด็นในเรื่องของ เป็นหนี้เราไม่ได้จ่ายหรือ ทำอะไรที่มันรู้สึก ขาดความน่าเชื่อถือขึ้นมาโอ้มันก็จะ ถือเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตเนี่ยนะเพราะว่า ในการประกอบ ชีวิตหรือประกอบธุรกิจก็แล้วแต่ใช่ไหมการมีเครดิตนั้นน่ะก็นับว่าเป็นสมบัติล้ำค่าซึ่งต้องรักษาเอาไว้นะมันเกิดวันศุกร์นะมีเงินมีทองหรือว่ามีหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ที่เราอะตกค้างนะ ก็ไป จัดการในเรื่องของ เครดิตหรือว่าหน้าที่เราให้เรียบร้อยให้มากที่สุด ส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นสิ่งที่จะ สามารถที่จะทำให้เรา อยู่ ได้แบบสง่างามเพราะว่าถ้าตราบใดก็แล้วแต่นะ เรา ยังคง นะ ยังคงที่จะ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถืออยู่ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ มันก็ทำไปได้ตลอดรอดฝั่ง นี่สำคัญมากนะต้องรักษาเข้าไว้ให้ดี ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ วันเสาร์นี่ มันมี สิ่งที่ตั้งใจคาดหวังรออยู่แต่ต้องยอม ทำบางอย่างที่เป็นเงื่อนไขที่เรารู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจหรือรู้สึกว่า บางทีมันยากอ่ะ มันไม่เคยทำอ่ะมันไม่คุ้นอ่ะที่จะต้อง ทำในลักษณะนี้ใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นว่า คนเกิดในวันเสาร์อ่ะ อาจจะจำเป็นนะจำเป็นจะต้อง คอย หมั่นคอย ทบทวนดูว่าที่เราทำทุกวันนี้เราทำเพื่ออะไร เป้าหมายวัตถุประสงค์ของเราที่ทำแล้วเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาถ้าหากดูแล้วมันคุ้มค่าก็ลงมือทำไปเพราะ มันดูเหมือนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คนเกิดวันเสาร์ว่าเช่นวันนี้จะทำการทำงานใช่ไหม บอก คนที่จะจ่ายเงินเราเขาบอกให้เราไปทำบางอย่างที่เราไม่ถนัดอ่ะเราไม่เคยทำถ้าหนักกว่านั้นคือไม่อยากทำอ่ะ เราก็ต้องคิด ยังไงเสียให้ผ่านวันนี้ไปให้ได้ มันมีบางวันที่ดวงเราขึ้นเราได้ทำสิ่งที่อยากทำจริงๆคือถึงแม้ไม่ได้เงินก็ทำได้แล้วมีความสุขมันก็มีวันแบบนั้นใช่ไหม แล้วถ้าหากวันนี้เราจะทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าติดๆขัดๆเราก็ทำไปก่อนได้เฉพาะชีวิตของคนเราอ่ะ มันเปลี่ยนไปทุกวันนะ บางทีมันเปลี่ยนมากบางทีเปลี่ยนน้อยบางทีเราไม่รู้ว่ามันเปลี่ยน ใช่ป่ะงั้น คำแนะนำของอาจารย์นี้คือวันเสาร์เนี่ย บางทีอ่ะมันมีสิ่งบางสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำลงมือทำเป็นภาระเป็นหน้าที่เป็นการทำแล้วมันจะได้การอุปถัมภ์ค้ำจุนจากคนที่เขาขอให้เราทำสิ่งนั้นเราจงทำไปก่อนส่วนรายละเอียดว่าแล้วถ้าในดวงเราเลยเนี่ยมันจะต้องทำอะไรอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่กับใครเนี่ยค่อยมาตรวจดวงชะตาส่วนตัวเอา แต่ว่าวันนี้เป็น ภาพรวมของดวงคนที่เกิดทั้ง7วันในวันนี้ 29 เมษายน 2563 ดังนั้น พวกเราก็ติดตามเอาไว้วันหนึ่งถ้ามีโอกาสก็ได้ตรวจดวงส่วนตัวกันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่าเราอยากจะในแต่ละวันมาดูว่า ดวงวันนี้จะเป็นยังไงมีอะไรที่ต้อง ให้ความสนใจบ้างแล้วก็ติดตามได้ทุกวันเช่นเดียวกันทางช่องของ YouTube หรือว่าเพจบ้านมหามนตราแล้ววันหนึ่งเราจะได้พบกันนะสวัสดี